Welcome to Money Game.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Money Game เกมการเงินที่ทำให้คุณมองเรื่องเงินเป็นเหมือนการเล่นเกม วันนี้อยู่กับผมครับ มาณัฐพัฒน์ ในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำถึงเรื่อง กองทุนนะครับ อสังหาริมทรัพย์สำหรับใครที่อยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ คงจะพอรู้วิธีที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนที่เยอะแล้วนะครับผม ในตอนนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ต่อนะครับว่าแต่ละประเภท3ประเภทที่ผมบอกไปเนี่ยมัน แตกต่างกันยังไงแล้วก็มันมีวิธีการทำงานยังไงบ้างได้รับผลตอบแทนอย่างไรเราจะได้ ผลประโยชน์ยังไงจากกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ในตอนที่แล้วนะครับที่พูดไปเนี่ยกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็แบ่งได้เป็น3ประเภทนะครับก็คือเป็น แบบ PF IF แล้วก็ Rich ซึ่งการข้อดีของการที่เราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ก็คือว่ากองทุนอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ มันจะทำให้เราได้กระแสเงินสดอยู่เป็นประจำ ไอ้กระแสเงินสดที่เราได้เป็นประจำเนี่ย ก็มาจากค่าเช่าที่ มีผู้เช่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่เรา ไปลงทุนอยู่นะครับซึ่งค่าเช่าเนี่ยก็จะปีหนึ่งน่าจะได้ อยู่ที่ประมาณ4ครั้งนะครับก็จะมากกว่าการลงทุนที่เป็นปันผลของจากหุ้นที่จะได้ ปีละ2ครั้งก็ถือว่าเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการลงทุนแล้วก็ได้รับกระแสเงินสดกลับมา ทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันดีกว่าว่าการลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ผลตอบแทนเนี่ยถ้าเป็นการลงทุนในหุ้นเนี่ยผลตอบแทนที่คาดหวังได้ก็น่าจะประมาณ 10% ได้ค่ะขั้นน่าจะประมาณ 8-10% ประมาณนี้ แต่อาจจะได้มากหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวหุ้นที่เราเลือก แต่ว่าผลตอบแทนของกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 5-8% ก็ จริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดกว่าการ ลงทุนในหุ้นนะครับก็น่าจะได้แบบ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะแล้วก็ มันก็ได้รับเงินเป็นกระแสเงินสดที่มากกว่า ค่าปันผลของหุ้นนะครับจะปีหนึ่งน่าจะได้ประมาณ4ครั้ง ก็เหมาะกับการคนที่ต้องการจะลงทุนแล้วก็ได้กระแสเงินสดอย่างที่บอกไปแต่ว่าผมคิดว่าควรจะลงทุนถ้าเกิดสนใจเนี่ย คิดว่าควรลงทุนเฉลี่ยแบบ3ปีขึ้นไปอาจจะเริ่มแบบเห็นแบบ ผลกำไรหรือว่าอาจจะเป็นนอกจากที่เราจะเห็นแบบผลกำไรที่ได้มาในรูปแบบแบบปันผลอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นแบบช่วงแบบราคาที่มันดีดตัวสูงขึ้นถ้าเราลงทุนแบบ นานพอนะครับสำหรับกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ทีนี้เนี่ย ถามว่าคอนเซปต์ของกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำไมคนที่เขาจะสร้างพวกอาคารอสังหาริมทรัพย์ทำไมเขาถึงต้องมาเปิดกองทุนเพื่อให้เราร่วมลงทุนเป็นเจ้าของกับเขา ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ สมมติว่า คุณเนี่ยอยากจะสร้างตึกสักตึกหนึ่งเนี่ย มันจะต้องใช้เงินแบบหลักร้อยล้านหรือพันล้าน ซึ่งคนปกติเนี่ยการที่เขาจะมีเงินสดระดับเป็นพันล้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ยาก ก็ต้องทำการกู้ธนาคารถูกไหมครับ ทีนี้การกู้ธนาคารเนี่ยมันก็จะมีดอกเบี้ยต่างๆ ซึ่งดอกเบี้ยธนาคารอ่ะมันอาจจะแพงกว่าการที่เรามาระดมทุน แบบเป็นกองทุนลงทุนเพื่อแบบเอาไปซื้อ สร้างอสังหาริมทรัพย์เขาก็เลยออกมาเป็นการแบบ กองทุนเพื่อมาระดมทุนเพื่อจะไปขยายกิจการของเขา ทีนี้การระดมทุนเนี่ยมันก็ มี ดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะถูกกว่าที่เราจ่ายธนาคารแล้วก็จะจ่ายเป็นพวกเงินปันผลให้กับผู้ที่มาระดมทุนกับเรา ซึ่งมันอาจจะถูกกว่ากับจากการที่เขาไปกู้ธนาคาร ซึ่งตัวเลือกนี้มันก็เลยเป็นที่มาของว่าเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของ ทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทีนี้เนี่ยกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยการแบ่งการเป็นเจ้าของหรือว่าความเป็นเจ้าของของกองทุนเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็น3แบบหลักๆ แบบแรกเนี่ยก็คือการเป็นกองทุนที่ซื้อทรัพย์สินเข้ามาแบบเป็นกรรมสิทธิ์ หรือว่าจะเป็นซื้อแบบถาวรนะครับ การกองทุนแบบนี้เนี่ยรายได้เนี่ยจะมาจาก การนำทรัพย์สินเนี่ยไปปล่อยให้เช่าแล้วก็เอากำไรนั้นนะมาจ่ายปันผลนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ในกรณีที่กองทุนประเภทนี้ ยกเลิกกองทุนเนี่ยทรัพย์สินที่ถืออยู่เนี่ยสามารถนำไปขายเพื่อนำ เงินลงทุนเนี่ยไปคืนให้กับผู้ถือ กองทุนตามสัดส่วนได้นะครับผม ส่วน เราก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่จะเป็นกำไรจากกองทุนประเภทนี้ก็คือการขาย ตัวราคากองทุนที่เพิ่มสูงขึ้นหรือว่า เป็นราคาที่ดีดสูงขึ้นเราก็สามารถนำหน่วยลงทุนนี้ไปขายได้นะครับสำหรับกองทุนประเภทนี้ส่วนนี้กองทุนประเภทที่2เนี่ย เรียกว่ากองทุนแบบให้เช่า หรือว่าเป็นกองทุนแบบให้เช่าเนี่ยก็จะเป็นการนำกองทุนนี้ ไปให้เช่าแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นการเซ้งแล้วกันแต่ว่าอาจจะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 30 ปีก็อาจจะหมดอายุสัญญาแล้วเมื่อหมดอายุสัญญากองทุนประเภทนี้ราคามันก็จะเป็นศูนย์นะครับผม ก็คือมีเป็นกองทุนที่มีระยะเวลา จำกัดแต่ว่าก็อย่าเพิ่งแบบ คิดว่ากองทุนนี้มันไม่ดีครับเพราะว่ากองทุนที่มี ไอ้กองทุนขอโทษกองทุนที่ประเภทเนี้ย บางกองทุนเนี่ยก็ มีผลดำเนินงานหรือว่าการผลประกอบการเนี่ยดีกว่ากองทุนแบบประเภทแรกนะครับ ส่วนอีกประเภทนึงเนี่ย ก็คือกองทุนแบบประเภทผสมก็คือเป็นทั้งกองทุนประเภทแบบประเภทแรกแล้วก็แบบประเภทที่2ผสมกันนะครับ จะเป็นแบบที่3ซึ่งแต่ทั้ง3แบบเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเราสนใจกองทุน หรือว่าจะซื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องไปศึกษาดูข้อมูลข้างในอีกทีนึงว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็ มีข้อดีข้อเสียยังไงเราควรจะเลือกซื้อแบบไหนดีแบบไหนเหมาะกับเรา นะครับ ส่วนวิธีการเลือกซื้อเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมมาพูด EP หน้าแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจหรือว่าอยากฟัง คอนเทนต์ประมาณนี้ก็ติดตาม ฟังรายการ Money Game ได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆนะครับที่ฟังพอดแคสต์รวมถึงถ้าเกิดใครอยากพูดคุยเรื่องการเงินการลงทุนเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่ทางเพจ Money Game นะครับเข้ามากดไลค์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผม ในตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน สวัสดีครับ